สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนโปรเจอร์ก็คือโปรล่องหนนี่เอง ก่อนอื่นต้องไปโหลดไฟล์ตัวนี้มานะครับ อย่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะครับ ไฟล์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ นะจากนั้นก็แตกไฟล์ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ไปดูกันเลยว่าทำไง มีก่อนอื่นต้องมีโปรแกรมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ครับ มีครับเข้ามาเลย
เลือกสองขีดแล้วของเอง ก็สมัคร
รอแป๊บนึงครับ ทำตามเลยครับ Data Data หาคำว่า เออเนี่ยครับ ไลน์อะไรเงี้ย เข้าไป แล้วก็ R E S เนี่ย ก่อนอื่นต้อง Copy ตรงนี้มาก่อนนะครับ Copy ที่เราแตกไฟล์ได้ดาวน์โหลด นี่ครับ เข้าไป Copy Copy มาหมดเลยครับ มาให้หมดเลยครับ ถ้ากดคัดลอก คัดลอก แล้วก็ทำตามที่ขั้นตอนแรกครับ เข้า Android Data หาตัวนั้นครับ แล้วก็เอามาเข้านี่ก่อนนะแล้วก็มาวาง แล้วก็จากนั้นก็เล่นได้เลยครับ เข้าครับ มันเป็นโปรล่องหน